สวัสดีสวีดาทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะ จะมารีวิวบ้านค่ะ นี่ ก็ได้สร้างบ้านใหม่ไปจาก part ไอที่แล้วนะคะ กดปิดเฮ้ย Enderman ทุกคนเห็นกันไหม Enderman เฮ้ยมันมี2ตัวเลย3ตัวแล้วเหรอ น้อยฉันตั้งตามไปฆ่ามันเสียแล้ว มันต้องอยู่ในถ้ำนั้นแน่ๆเลยข้าต้องเก็บของก่อน <laughs> เจ้า Enderman วันนี้แกตายแน่ <laughs> ตายแน่ตายแน่เดี๋ยวเราต้องรีวิวบ้านก่อนนี่หว่า อยากจะบอกนี่ค่ะมี iron ค่ะ มีพวกนี้ นี่ก็ขึ้นไปข้างบนเลย นี่นะคะกล่องนี้ก็จะมีขนม แบบนั่งชมวิวขนมอะไรเงี้ยจริงๆจะทำกะว่าจะทำสนูนะแต่ว่า คือมันไม่มีสิ่งที่จะทำสนูได้ไงยังไม่ได้ฆ่าแมงมุม คือยังไม่ได้ฆ่าแมงมุมสวัสดี Enderman มองทำไมอ่ะ เอ้ย เจ้า skeleton มองมาทำไมเยอะ เฮ้ยนายตีฉันได้ยังไงอ่ะฮะ ฮะฮะนายไม่รู้ซะแล้วใครเป็นใครฮะสวัสดี Enderman นะ มองอะไร Enderman Ender ไอจะหาเรื่องฉันเหรอ Ender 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 เฮ้ยเก็บเวลเก็บเวล Ender มันหาเรื่องเราอ่ะ สวัสดีนางหมอไอ้นางหมอนางหมอจะหนีเราไปไหนอ่ะ <laughs> ขอดูหน่อยสิ <laughs> นะคะก็ทำการได้กระดูกมาแล้วเนี่ยโอเค Enderman ได้แต่เวลใช่ไหม ไม่มีดวงตา Ender เลยเหรออีบ้าอีเป็ดเลย โอเค สนุกมากเลย <laughs> ก็ไม่เดินสินะจะเดินถอยหลังทำไมนะฮะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ cast เย็นอะไรแล้วนะ ไม่รู้ดิมันน่าเบื่อ เบื่อเย็นอะไรมากอะ ก็กลับมา cast Minecraft ดีกว่า เราตอนนี้เราก็จะตามข้ามเฮ้ยเจอ Enderman อีกแล้วว่าไม่หรอกเราจะตามไปเก็บเวลพวกมันเว้ย สวัสดี Enderman นี่นาย Ender นาย Ender นายอยู่ไหน วะ ทำไม Ender มันหายไปไวจังอะ แล้วกับดอกไม้ที่วางเปล่ามองอะไร Ender Ender มึงจะหาเรื่องกูเหรอ โอ้ย Ender อะ เฮ้ยเจอน้องแกะแล้วก็ว่าจะทำเตียงนี่ไง น้องแกะ สุดที่รักมองทำไมเราเอ้ยจะสู้เหรอฮะ ฉันมีต้องหลายตัวนะเว้ยเฮ้ย เดินไปดีกว่าไป จริงๆตรงนี้เหมาะกับการ สร้างบ้านมากกว่าตรงนู้นนะแต่ตรงนู้นก็ยังดีที่มีที่บ้านนั่นแหละ Ender มันจะมาขโมยบล็อกกูอีกละ คือแบบโดนขโมยบล็อกเยอะไปมากเลย เอาละค่ะก็ทำเตียงอีกเตียงหนึ่งเลย3โอเคจริงได้อีกอันหนึ่งโอเค แค่นี้ บ้านสวยมาก อันนี้ก็เหมือนที่แบบที่จับอะคือมันวางกระจกผิด อ๋อเจ็บจังเลยไป What the เฮ้ยเราไปฆ่าแมงมุมดีกว่า ไปทุกคนไอ้ ป้าเอ้ย เราจะตอนนี้นะเราจะตามไปหลอกหลอนแมงมุมกัน ถ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย สวัสดีแมงมุมไหม ไม่สวัสดี ไม่พูดกับใครวะเนี่ยฮะ โอเค เอาแมงมุมอยู่ไหนอะ ว้าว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 วางอลังการ แมงมุมอ่ะ จังมันเตอะจังมันเตอะ <laughs> นี่ค่ะจะฆ่าวัว ขี้เกียจ โอ้โหวัวนี่ดรอปเยอะ พอดีเพื่อนนายนี่ดรอปเนื้อเยอะจังเลยนะก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฉันไม่ได้ชมเว้ย คือไปต่อยซะ แบบคืออยากเล่นน้ำก็ลงมาเล่นได้เลยนะ เราเล่นน้ำดีกว่านะ เราวันนี้เราจะสร้างสระน้ำนะ โอเค เอาไม้มาเยอะเลย นี่ ตรงนี้ไม่ต้องใช้หรอกเนาะ นี่1 2 3โอเคเรียบร้อย ถังน้ำหนึ่ง ที่ขุดอีกโอเค ที่ขุดไอรอนเนาะ โฆษณามันบ่อย กลับแล้วนะกับการเจอโฆษณาเมื่อกี้ โอเค กดอันนี้เหรอเนาะ ไปเธอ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 กัน ไปตันหมูกัน จะบ้าแล้ว วายวายวายตรงนี้ก็จะเล่นน้ำได้เหมือนกันนะแต่ว่า คือคนมันขี้เกียจไง ว่าตกตกตก เสียงดังหน่อยแล้วกันเนาะ อย่าว่าจะได้ อะไร คืออะไร ตกใจอะไร ไปตอดหมูกันเถอะ ตัดหมูกันไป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 ตัดหมูกัน อันนี้ยังไม่ถึงอันเดียวเลยด้วยซ้ำนะ What the อะไรเนี่ยเอ้ย นี่แน่ What the What's the chin? Shit. Oh shit. Oh shit. วิ วิ ฮัลโหล เอาเป็นว่าสานะมาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้ก็ยังพอเล่นได้นะ What the เดี๋ยวเรามาพายเรือกันก่อนจะจบคลิปกันดีกว่าเนาะ สวัสดีครับมีเด็กครับพี่ อ๋อของเต็มแล้วไม่ว่าทำไมมันพังหรือเปล่า จะมืดแล้วอ่ะ ช่างมันก่อนเถอะ ต้องลาผู้ชมให้ได้นะคะ ไป ไปเรือเลยโอเค ก็ยังไงคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เฮ้ยทำไมเรือมันหมุนขนาดนี้ จบคลิปแล้ว